ค่ะ ใส่ปลาดอลลี่ต้มลวกสุกนะคะ ค่ะ หลังจากสุกแล้ว ปลาดอลลี่สุกแล้วเราก็มาตักใส่กระชอนเพื่อให้สะเด็ดน้ำกันนะคะ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการผัดกันค่ะ สำหรับเมนูปลาดอลลี่ผัดกะเพราก็มีเครื่องปรุงก็คือผัดมีกะเพรานะคะ แล้วก็มีพริกมีกระเทียมมีหอมนะคะ ทีนี้ป้าปุ้มก็จะเอาตำ ลงไปในครกเลยนะคะ แล้วก็ตำนะคะตำพอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดนะคะตำพอหยาบมาดูการผัดนะคะปลาดอลลี่ผัดกะเพรา น้ำมันก็พอประมาณนะคะ ไม่มากไม่น้อย ตามชอบเลยค่ะ หลังจากนั้น ก็ใส่ เครื่องพริกแกงที่เราตำไว้นะคะ มีพริกมีกระเทียมมีหอมนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เครื่องปรุงก็แล้วแต่ใครชอบ แต่ป้าปุ้มมาชอบหัวหอมป้าปุ้มก็เลยใส่หอมลงไปเยอะ ใส่กระเทียมลงไปน้อยหน่อยนะคะ แล้วก็ค่ะ เมื่อเครื่องหอมแล้ว เราก็ใส่ปลาดอลลี่ที่เราลวกสุกไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เพราะเดี๋ยวเนื้อปลามันจะแตก ค่ะ แล้วหลังจากนั้นหรี่ไฟนิดนึงนะคะ หรี่ไฟให้อ่อนนิดนึง แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ใส่รสดีนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ซอส ค่ะ และหลังจากนั้นก็ผัดนะคะ ผัดให้เข้ากัน ผัดเบามือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลามันจะแหลกหมดนะคะ เพราะปลาเราลวกสุกแล้ว ถ้าใครอยู่ที่นี่นี่จะรู้สึกหอมออกมาเลย หอมเครื่องเทศ หอมกระเทียม หอมหัวหอมนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ได้เทศแล้วจะมีอาการ <laughs> ของผักมานิดนึง แต่ก็คือหอม ค่ะ เราก็จะมาผัดให้สุกนะคะ ผัดตั้งไว้จนสุกค่ะ หลังจากเราผัดเข้าที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาโรย จะมาโรยด้วยใบกะเพราค่ะ กะเพราแดงนะคะ ป้าปุ้มใช้กะเพราแดงโรย ก็ปิดเครื่อง พร้อมจัดเสิร์ฟรับประทานได้เลยนะคะ แล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ อืม น่ากินมากเลยแท่งๆ หวานของเนื้อปลาดอลลี่ น่ากินมากๆเลย ค่ะ น่ากินไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้เมนู ผัดกะเพราปลาดอลลี่ของป้าปุ้มก็ได้สำเร็จไปแล้วนะคะหนึ่งจานนะคะค่ะเราจะไปกินกันเลยค่ะ